ไปแล้วชาวชุมพรเขาได้ของขวัญกันแล้ว
อ๋อได้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ได้ของขวัญกันแล้วค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหกสำนักพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเขาได้มีการเดินหน้าส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มสะอาดระบบ อาร์ โอ ให้กับชาวชุมพรกันค่ะ นี่พันเอกตระกูลไทยสมัครนะคะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก ค่ะเดินหน้าภารกิจดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่องท่านเป็นประธานในพิธีส่งมอบอาคารบริการน้ำดื่มสะอาดระบบ
อืม
อาร์ โอ และการมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาเพื่อเป็นของขวัญในเทศกาลปีใหม่ให้กับประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะโดยกิจกรรมนี้ก็จัดขึ้นในพื้นที่ตำบลซ่องผีนองอำเภอท่าแซจังหวัดชุมพรที่โรงเรียนบ้านงาช้างและก็โรงเรียนบ้านรานตัดพมกิจกรรมนี้สะท้อนถึงความห่วงใยและก็ความปรารถนาดีของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนค่ะให้สามารถจะเข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีและก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับการมอบอุปกรณ์การเรียนยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพนะครับทางการศึกษาขณะที่อุปกรณ์กีฬาช่วยส่งเสริมการออกกำลังกายกับพัฒนาร่างกายและจิตใจรวมถึงการเรียนรู้ทักษะทางสังคมรู้แพ้รู้ชนะนะครับและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีคณะครูเยาวชน จากโรงเรียนบ้านงาช้างจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนครับโรงเรียนบ้านร้านตัดผมอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบคนเข้ารวมและได้รับประโยชน์นะซึ่งตอกย้ำบทบาทของหน่วยพัฒนาการ พัฒนาพัฒนานะครับในการยืนหยัดเคียงข้างประชาชนดูแลสังคมอย่างต่อเนื่องและก็เสริมสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นนะครับระหว่างกองทัพไทยกับชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ